สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับ วันนี้มาวิ่งท่อ ท่อน้ำไทยครับผม นี่ครับหลังจากที่ชั่งน้ำหนักเสร็จครับผม เราก็จะเข้าไปจุดรับสินค้า อยู่มองใดเอ่ย โอ้ยย้ายยาฟ้าวยาย <coughs> นี่ครับเราจะเข้าไปจุดรับสินค้า ท่อน้ำไทยอ่าสายสามนะครับ พุทธมณฑลสายสาม งานด่วน พอดีได้มาก็โอ๊ย จุดรับสินค้าสามร้อยเมตร เรามาขึ้นงานสองร้อยครับผมเจ็ดสิบ สองท่อน ไปลงพระรามสอง ครับเดี๋ยวเรา จะพาชมกันครับผม วันนี้ก็ได้มาถึงแล้ว อุปกรณ์อุปกรณ์ โอ้ยอะ รับสินค้าที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวรอชมตอนขึ้นงานครับผมนี่ครับหลังจากขึ้นงานเสร็จไปที่เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นท่อน้ำครับผม ท่อน้ำไปส่งพระรามสองครับผม เขาไม่ให้ถ่ายข้างในโรงงานฮะ
คุณพาไหม
บอแล่เลยแล้ว
ไปลงไหน
ลงพระรามสอง
ฮะ
ลงพระรามสอง
อะไรที่จะลงใกล้ๆเนี่ย
ของมันเปียกได้
ปลาไปไหน
ไปไหนเรานครพนมบอก
สกลนคร
ฮะ
สกลนคร
อ๋อสกลยังไงไม่ใช่นครพนมบอก
อืมครับ ผมแรงงานใกล้ๆครับเดี๋ยวมาดูทีเด็ดขัดนี้ครับผม ไอ้ยังหล่อครับผมโอ้เนี่ยกระทะชุบเลยครับ
เรื่องเอาอะไรเด้ออะไรอะไร
อืม
มีกองเสีย ของผมเดือนเขาบอก
นี่ครับโอ้สีสวยๆครับผม สายยุ่นครับผม คันนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนคุ้นๆนะ คันเนี้ย นี่ครับโอ้สายยุ่นยังหล่อครับผม เหมือนผมเคยบีบแต่ทักอยู่คันเนี้ย หล่อมากเลย โอ้ยเห็นแล้วอยากอยากจัดอยากจัดสายยุ่นกันสักหน่อยนะ เนาะ โคตรหล่อ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าของของ น่าจะเป็นน่าจะเป็นของซีรีส์เจ็ดนะไฟหน้าตัวโฉมหน้านะ โอ้นี่ก็หลุดหมดแล้วครับเนี่ย แต่ยังเป็นหน้าเลดแต่ก็สวยดีครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งครับผม นี่ครับ หล่อๆครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้พี่บ่าวก็อต หกล้อซิ่งก็ขึ้นงานเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เราพูดมากไม่ได้ตอนนี้ถ้าถิ่นเขาเยอะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม